ไซคิหนุ่มพลังจิตนะครับ ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลยเขาสามารถอ่านใจคนมีพลังจิต teleport ไปไหนก็ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะอยู่อย่างสงบอยู่อย่างแบบ ไม่อยากให้ใครมารบกวนอ่ะแต่ว่าสิ่งพิเศษของเขาคือสามารถทำอะไรก็ได้นี่แหละ ถ้าเป็นมังงะเรื่องแรกที่อ่านคือเรื่อง Lucky Man นะเป็นอ่านจากบูมของพี่อ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นอนิเมะก็เป็นนารูโตะ คืออ่านตอนแรกอ่ะคือซึ้งมากอินกับเรื่องนี้มากๆเลยเพราะมันดราม่าไงเพราะแบบตัวเอกอ่ะมัน โดนทั้งคนในหมู่บ้านเกลียดอ่ะแล้วเด็กคนนี้ก็ในนิสัยแบบอยากพิสูจน์ตัวเองอยากให้คนยอมรับเราเลยก็เฮ้ยเราเลยชอบตัวละครตัวนี้ตั้งแต่อ่านตอนที่หนึ่งเลยอ่ะแล้วก็เลยอ่านเป็นแฟนนารูโตะตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> ก็คงเรื่องนารูโตะเนี่ยที่ดูบ่อย6-7 รอบได้อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะคืออ่านคือพอเราไม่มีอ่านแบบ มีอนิเมะเยอะแยะให้เราดูแต่เราก็เลิกกลับมาอ่านนารูโตะวนไปอย่างนั้นเหมือนว่า move on ไม่ได้อะคือเป็นเรื่องใน number one ในจิตใจเราอะ ถ้าอยากให้รีเมคอะที่เป็นกระแสตอนนี้ก็เนี่ยไอชิว21เรื่องไอ้หนูไต้ฝุ่นมากันบอลที่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกันฟุตบอลอะที่อาจารย์ คนวาดรูปวันพันแมนอะเป็นคนวาดอะผมว่าเรื่องนี้มันสนุกดีนะ <laughs> อยากให้รีเมคมากเลยอะ คือตัวละครทั้งเนื้อเรื่องอะมันสนุกนะเป็นการ์ตูนกีฬาที่แบบครบรสดีอะผมเลยอยากให้มารีเมคใช่ ถ้านอกจากสร้างความสนุกแล้วอะผมว่ามันสอนให้เรารู้จักแยกแยะนะแยกแยะผิดชอบชั่วดี รักในคุณธรรมรักในความยุติธรรมได้เรียนรู้ผ่านตัวละครหลายๆเรื่องที่เราดูอ่ะ คือมันสอนทุกอย่างนะแต่เรื่องมันก็สอนไม่เหมือนกันอีกอ่ะ บางคนก็สอนให้เราไม่ยอมแพ้เอ้ยบางเรื่องก็สอนให้เราไม่ยอมแพ้บางเรื่องก็สอนให้เราแบบพยายามเพื่อสิ่งที่หวังแม้จะผิดพลาดก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เลือกแล้วอ่ะ ก็มันช่วยแบบเราพักเหมือนชาร์จแบตในชีวิตนะแบบเราเจอเรื่องนู่นนี่มันมาเราก็มีอนิเมะเนี่ยที่คอยทำให้เราเหมือนชาร์จพลังได้อะ แบบเหมือนเรื่องดูเรื่องโทริโกะเนี่ยดูเครียดๆมาดูเรื่องโทริโกะก็แบบหิวอะกินแม่งเลยก็ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมนะคือเราทำในสิ่งที่เรารักอยู่แล้วถึงจะมีคนเพิ่มมาติดตามเรามากขึ้นเราก็ทำแบบเดิมอะเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ กังวลไหมก็กังวลนะก็แบบ เราอยากจะหารายได้จากทางนี้เราก็ต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นแบบ อะไรที่คนเขาชอบเราก็ต้อง <laughs> เราก็ทำแบบในแบบของเราอยู่แล้วเราก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ มันก็มีแบบช่วงที่ขี้เกียจแบบช่วงที่หมดไฟเหมือนกันนะแบบทำเพจแล้วเราก็อยากไปทำอย่างนู้นบ้างแต่สุดท้ายเราก็เลิกกันทำเพจทุกวันอ่ะเพราะเรา ทำไปแล้วมันเหมือนขาดไม่ได้อ่ะเราทำทุกวันยังไงเราก็จะทำทุกวันอย่างนั้นอ่ะพอเราไปพักอะไรเราก็เหมือนเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราหยุดทำเพจนะเราก็จะทำเตรียมลงสำหรับวันอื่นไว้อ่ะทำเตรียมไว้ คือแบบต้องลงทุกวันอ่ะเพราะเราทำเป็นกิจวัตรไปแล้ว ตอนม.ต้นนะที่เรียนแบบตอนม.ต้นที่แบบไม่ค่อยเรียนอ่ะเราไม่ส่งการบ้านไม่อะไรเราก็เครียดกับการเรียนสุดท้ายเราก็ค่อยๆปรับอ่ะเหมือนเราตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่เราไม่รู้อะไรใช่ไหมแบบเราอยากสนุกเราก็สนุกเราไม่ทำการบ้านเราก็ไม่อยากทำเราก็ไม่ทำ แต่พอเราค่อยๆตัวเราก็คือเราค่อยปรับตัวค่อยๆกลายเป็นเด็กเรียนอ่ะสุดท้ายกลายเป็นเด็กหน้าห้องตอนม.ปลาย ถ้าปรับตัวยังไงอ่ะถ้าปรับตัวก็ ถ้าปรับตัวปุ๊บปั๊บเลยจากเด็กที่ไม่เรียนมาเป็นเด็กเรียนเนี่ยมันไม่ได้มันต้องค่อยๆปรับนะของผมก็ค่อยๆปรับตัวไปค่อยๆส่งการบ้านมีความรับผิดชอบค่อยๆเหมือนเราโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะตอนเด็กเราเล่นยังไง พอเราผ่านชั้นปีอะไรเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะเราต้องมีความรับผิดชอบใช่ ถ้านอกจากเรียนจบแล้ว <laughs> ก็เป็นการหารายได้จากสิ่งที่เรารักเนี่ยนะครับ สร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้แบบไม่ต้องขอเงินพ่อเงินแม่แล้วก็ ทำของเราแบบเนี้ย มีความสุขแต่ที่สุดแล้วคือหารายได้ใช่ ก็ขอบคุณนารุโตะกับมาชิโร่ที่ทำให้ผมไปเป็นโฮคังเงะ <laughs> ถึงวันนี้นะครับไม่ใช่นะ ก็ต้องขอบคุณครอบครัวนะพ่อแม่ที่แบบผลักดันเราอะคอยเสริม คอยสนับสนุนเราคอยแบบ ให้ความปรึกษาลูกอยากเรียนอะไรลูกก็เรียนอยากทำอาชีพอะไรลูกก็ทำขอแค่เป็นคนดีก็พอแบบมันเหมือนพ่อแม่ทั่วไปแหละก็คืออยากให้ลูกเป็นคนดีอะไม่ว่าจะทำอะไร อาชีพอะไรผมว่าพ่อแม่ที่เขาเปิดอกคุยกับลูกเขารับได้หมดนะว่าเราอยากเป็นสิ่งนี้นะอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาต้องอันเนี้ยมันต้องคุยกับพ่อแม่นะเรื่องแบบเนี้ย ก็ ในอนาคตก็คืออยากทำคอนเทนต์ที่มากกว่านี้นะแบบเราอาจจะนั่งอยู่หลังคอมนั่นแหละแต่ว่าเรามีผลิตสื่อคอนเทนต์ที่มันมากขึ้นหลากหลายขึ้นไม่ว่าจะวาดรูปเป็นคลิปวิดีโอแปลข่าวอะไรเงี้ยยังมีสิ่งที่เราอยากทำอีกเยอะถ้า5ปีนะถ้า5ปีข้างหน้าแล้วอยู่ที่อนาคตอะ ถ้าฝากเป็นคำคมตัวละครก็ได้ของเพื่อนของมาชิโร่ในเรื่องบาคุมังก็ได้ ถ้าไล่ตามความฝันแล้วเกิดไม่สมหวังอ่ะอันนี้ยอมรับได้นะ ดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำตามความฝัน คิดอะไรก็ทำไปเลยดีกว่าอย่ามีคำว่าจะ ถ้าพอเราพูดว่าจะทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำสักทีอ่ะเราเน้นลงมือทำมากกว่าพูดดีกว่าให้ เราเหมือนเราทำด้วยการกระทำมากกว่าใช้คำพูด ครับช่อง Anime-TPK นะเป็น Facebook Page มีช่องเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าช่องทางอื่นเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีครับ พูดแล้วไม่คืนคำนั่นแหละคือวิธีนินจาของฉัน <laughs> เขินนะถ้าพูด